อยากจะบอกทุกคนว่าดูคลิปนิวแล้วอยากจะให้รู้สึกว่าการร้องเพลงมันง่ายนิดเดียว <laughs> จากที่ลงคลิปไป อยากฟังเลยงี้ คลิปที่แล้วเนี่ย มันเป็นการร้องแบบแค่ฮุกไง ยังมีอีกเยอะ 3 นาทีมันไม่พอ คลิปนี้ ยัง เธออย่าเพิ่งคาดหวัง ว่าฉันจะมาร้องให้เธอฟังหมดทั้งเพลง <laughs> อ่ะ เข้าเรื่อง นิวยังไม่ได้พูดถึงหลาย ๆ เทคนิคเลยนะคะ อย่างเช่น เทคนิคเสียงต่ำหรือการวอร์มของนักร้องเนี่ย เขาจะวอร์มตั้งแต่เสียงต่ำๆ มันไม่ต้องกดเนาะ ต่ำต่ำเป็นลมก็ได้ ขอให้มันแตะ ถ้าต่ำได้ก็จะสูงได้เหมือนเรายืดยังยืด ยืดเส้นออกกำลังกายอะค่ะ ฉะนั้นเพลงนี้มีเสียงต่ำ
I was a ghost, I was alone. 어두워진 길 속에.
เทคนิคในการร้องเพลงเสียงต่ำก็คือให้ปล่อยลมออกมาแบบธรรมชาติ ทำยังไงอะ I was a ghost, I was alone. ฮะ 이루어진 하 기속에 อย่ากดเส้นเสียง 기속에 อย่างเงี้ยไม่เอา 기속에 ความมีเสน่ห์ของเพลงนี้คือฮะ 어두워진 하 기속에 Give it a throne I didn't know how to believe I was a queen that I've been to be.